ทรัพย์สินที่ยังผ่อนไม่หมดเนี่ยทำพินัยกรรมได้ไหมจากคำถามอันนี้มานะครับมันมีประเด็นที่ว่าไปอำเภอแล้วทางอำเภอเขาไม่ยอมทำพินัยกรรมให้เอาจริงๆนะอำเภอรู้ได้อย่างไรว่าผ่อนหมดผ่อนไม่หมดเพราะว่าเราไปเล่าให้เขาฟังเขาจึงบอกว่ามันไม่ได้ในความเป็นจริงแล้วแยกเป็น2อย่างครับ 1. ทรัพย์สินเนี่ยเป็นชื่อของเรานะครับหลังโฉนดเป็นชื่อเราแต่เรามีหนี้ธนาคารอยู่นะครับหรือ มีติดจำนองอยู่กรณีที่เป็นบ้านนะทรัพย์สินเป็นชื่อเรายังไงก็ทำพินัยกรรมได้ประเด็นที่1ประเด็นที่2ถ้าเป็นกรณีพวก finance นะครับพวกเนี้ยเจ้าของรถเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อเราไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำไม่ได้ แต่ถ้าเป็นผม ผมก็จะเขียนในพินัยกรรมอะครับเพราะผมเชื่อว่าเราน่าจะยังไม่ จนกว่าจะผ่อนมันหมดอะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมผมทำนะครับถ้าผ่อนหมดข้อมูลของรถยนต์คันนี้มันก็เป็นกรรมสิทธิ์ของเราในอนาคตพินัยกรรมมันจะมีผลเมื่อเราถ้าเราผ่อนหมดแล้วพินัยกรรมฉบับนี้กับรถที่ติดไฟแนนซ์อยู่นะตอนนี้มันบังคับใช้ได้ครับลองวางแผนดูดีๆนะครับการทำพินัยกรรมเนี่ยท่านจะเจอปัญหาถ้าท่านไปจดทะเบียนที่เขตเนี่ยถ้าจะจดได้มันต้องตามแพทเทิร์นของเจ้าหน้าที่รัฐแล้วคุณจะเขียนพินัยกรรมแบบสร้างรักสามัคคีลูกหลานไม่คิดฟ้องร้องอ่านแล้วปรองดองรักกันร้องห่มร้องไห้รักสามัคคีกันไม่มีทางใครอยากเรียนรู้ว่าจะเขียนพินัยกรรมเพื่อสร้างรักสามัคคีพี่น้องปรองดองไม่คิดฟ้องร้องเรามีสัมมนาครับฟรีทางออนไลน์ใครสนใจติดต่อหน้าโปรไฟล์ด่วนจำนวนจำกัด
อย่าปล่อยให้ทรัพย์สินครอบครัวทำให้พ่อแม่พี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกันร่วมเรียนรู้การบริหารทรัพย์สินครอบครัว ฟรีในสัมมนาออนไลน์ กดตามลูกศรนี้ได้เลย